เนนเขาถามเธอไม่ตอบเขาหน่อยล่ะ
เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้เธอฟังแล้วกันนะ
ฉันอะมีเรื่องจะมาเมา
เรื่องอะไรอ่ะว่ามาสิ
เอาของเน่าของบูดเนี่ยไปให้คนอื่นเขากิน
ถ้าไม่อยากได้เนี่ยทำไมไม่บอกกันตรงๆล่ะ
เห็นแก่ตัวที่สุดเลยอะ
ด้า นี่จ้ะเงินขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราอะอยู่ร้านใกล้ๆกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
จ้ะ อ๋อนี่ขนมฉันซื้อมาให้อ่ะ
ขอบใจเธอมากเลยนะแต่วันหลังเนี่ยเธอไม่ต้องซื้อมาแล้วนะฉันเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกงั้นเดี๋ยวฉันไปดูร้านก่อนนะ
พอไหมเนี่ย
อ้าวดา นั่นซื้ออะไรหรอ แล้วเที่ยงนี้นี่ได้อะไรกินอ่ะ
เอาดา เนนเขาถามเธอไม่ตอบเขาหน่อยล่ะ
เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้เธอฟังแล้วกันนะ
อ๋อโอเค ดารถดีๆ
เป็นอะไรของเขาอ่ะ
เอาดา เมื่อกี้มีเรื่องอะไรหรอ
ก็แน่นะสิฉันอุตส่าห์ใจดีให้เอาเงินของฉันเนี่ยไปทอนให้ลูกค้าก่อน
แล้วไงอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เธอรู้ไหมแนนอ่ะมันขอบคุณฉันโดยการที่ซื้อขนมหมดอายุมาให้ฉันกินอ่ะ
อะไรนะ ยีแนนน่ะนะมันทำแบบนี้หรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแนนอ่ะมันจะนิสัยเสียแบบเนี้ย อ๋อนี่ฟังเลยนะแกวันหลังเนี่ยอย่าคบค้าสมาคมด้วยเด็ดขาดนะคนแบบเนี้ยเสียเวลาชีวิตเปล่าๆ
แน่นอนฉันไม่คบอยู่ละโอ๊ยพูดแล้วอารมณ์เสีย จำไว้เถอะ
นี่พ่อค้าฉันอะมีเรื่องจะมาเมา
เรื่องอะไรอ่ะว่ามาสิ
ก็ยินแนน่ะสิเอาของเน่าของบูดเนี่ยไปให้คนอื่นเขากิน
แนนนี่นะ ไม่จริงหรอกมั้ง
จริงสิทั้งตลาดเนี่ยเขาเมากันให้แซ่นเลยนะว่ายินแนนเนี่ยมันขี้งกขี้เหนียวอ่ะไม่น่าเชื่อเลยเนาะเอาของเน่าๆที่มันขายเนี่ยให้คนอื่นเขากิน ถ้ามันอะให้ฉันแล้วก็ฉันจะด่ามันเนี่ยให้หมาเมินไปเลยกล้าดีไงเอาของเน่าของเสียให้คนอื่นเขากินน่ะที่ใส่เสียเนาะคนแบบเนี้ย
แล้วมาพูดเรื่องคนอื่นเนี่ยไม่ทำการทำงานเหรอ
ทำสิทำไมจะไม่ทำล่ะ คือฉันจะมาเมาเรื่องนี้ก่อนอะไม่งั้นคืนนี้นอนไม่หลับ โอเคงั้นเมาแค่นี้ก่อนแล้วกันไปก่อนละ
น่าจะได้ไปได้ตั้งนานแล้ว
สบายใจ
แนนกลับมาแล้วค่ะพี่
อ๋อแนนเมื่อเช้าเนี่ยที่แนนซื้อขนมให้ดาเขาแนนซื้อมาจากไหนเหรอ
แนนนี่ดาเขาบอกนะว่าเธอเอาของเน่าของบูดให้เขาแถมไม่พอนะดาเขาบอกอีกว่าเขาอะไม่อยากคบคนอย่างเธอละเพราะเธออะเห็นแก่ตัวที่สุดเลยอะ
นี่ดานพูดอย่างนั้นเหรอคะ มันจะเกินไปแล้วนะถ้าไม่อยากได้ เนี่ยทำไมไม่บอกกันตรงๆล่ะ
เออแนน ใจเย็นก่อนสิ หลิวเธอก็อีกคนนะเวลาจะพูดจาอะไรเนี่ยก็อย่าต่อไข่ใส่สีเพราะคำพูดของเธอเนี่ยจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดเอา
เข้าใจผิดอะไรล่ะในเมื่อฉันพูดความจริงอะ
แล้วเธอกล้าสาบานไหมล่ะว่าสิ่งที่เธอพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริง
อ๋อฉันมึงนึกออกนะว่าฉันน่ะต้องทำกับข้าว <laughs> ขอตัวกันนะ
แนนยังไม่ได้บอกพี่เลยนะว่าแนนเนี่ยไปซื้อขนมมาจากไหน
แนนก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแถวตลาดเรานี่แหละค่ะ ทำไมเหรอคะ
ก็เมื่อเช้าเนี่ยดาเขาคุยกับหลิวว่าแนนเนี่ยซื้อของหมดอายุมาให้ดาเขากิน
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะแนนซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านเลยอะมันจะกลายเป็นของที่หมดอายุไปได้ยังไงอะ แต่เอาจริงๆตอนที่แนนซื้อเนี่ยแนนก็ไม่ได้ดูวันหมดอายุด้วยอะค่ะ
พี่ก็เข้าใจนะเวลาที่เราไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็ไว้ใจเขาก็เลยลืมดูวันหมดอายุ
ใช่ค่ะใครจะไปคิดล่ะคะว่าร้านที่ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะจะเอาของที่หมดอายุมาขายให้อ่ะ ถึงว่าล่ะตอนเที่ยงอ่ะแนนทักดาไป ดาก็ทำเมินเฉยใส่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปอธิบายให้ดาเขาฟังเอง ดา พี่ขอยืมรถไปรับคนงานหน่อยสิ
แต่ว่ารถดำมันสกปรกมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่ขอยืมแป๊บเดียวเอง
งั้นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะกุญแจ
ขอบใจมากนะ
อ้าวพี่ พี่ไปเอารถคนอื่นมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ ไปเราไปหาดากันเถอะ
ฉันไม่กล้าพี่ฉันไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรดี
แนนถ้าเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันเนี่ยเราต้องรีบคุยให้รู้เรื่องเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ค้างคาแล้วก็เข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้ ไป
อ้าว พี่พร้อมกลับมาแล้วเหรอคะ
อ่ะนี่กุญแจรถตรวจรถดูก่อนก็ได้นะว่ามีตรงไหนเนี่ยเสียหายหรือเปล่า
โห ล้างรถไหมฉันสะอาดเอี่ยมเลยอะ โห สะอาดมากเลย นี่พี่พร้อมเติมน้ำมันให้ฉันเต็มถังเลยเหรอ
คือว่าแนนเขาเนี่ยอยากตอบแทนเธอน่ะ ตอนที่เราลำบากหรือว่าเดือดร้อนไม่ค่อยมีใครเนี่ยอยากช่วยเหลือพวกเราหรอกนะก็มีแค่เธอคนเดียวนี่แหละที่คอยช่วยเหลือเราเสมอ
พี่พร้อมก็พูดเกินไปนะ
อ๋อใช่ ดา ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่วันนั้นซื้อขนมไปฝากเธอแล้วไม่ได้ดูว่าหมดอายุอ่ะ แต่ วันนี้ฉันขอแก้ตัวใหม่นะ นี่ฉันรับรองเลยว่าสดใหม่แน่นอน
ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าต้องขอบใจพวกเธอสองคนมากเลยนะ ต่อไปอ่ะมีปัญหาอะไรก็มาคุยกันตรงๆนะ ถ้าไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาแบบนี้อีก
จ้ะ ขอโทษนะดา ที่ฉันเนี่ยเกือบเข้าใจดาผิดเหมือนกัน
แนนฟังพี่นะ คำพูดของคนเราเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเรา ว่าเราอยากฟังหรือว่าอยากพูดคำพูดแบบไหน
ค่ะ แนนเข้าใจแล้ว